อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับ Riddara RD6 คันนี้กันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ ไปด้วยกันเลยกับตัวกระบะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% คันนี้กันค่ะ เราก็จะเปิดขึ้นมาด้านนี้เลย เปิดฟึบขึ้นมา เพราะว่าเขามีตัวโช้คค้ำทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกสบาย และนอกจากนี้ค่ะ ตัวเก็บของด้านหน้า หรือว่าห้องเก็บของด้านหน้าตรงนี้สามารถจุได้ถึง 70 ลิตรเลย มีแผ่นซับเสียงแผ่นฉนวนกันความร้อนด้านบนตรงด้านนี้ด้วย มาดูข้อมูลกันค่ะ การทำงานแล้วก็ การขับขี่ของตัว กระบะ Riddara RD6 คันนี้กัน ตัวนี้จะเป็นตัวความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 86 กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อน 4 ล้อหรือว่า 4 wheel drive ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุดอยู่ที่ 315 กิโลวัตต์หรือ 422 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 594 นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ ternary ลิเธียม ความจุ 86 กิโลวัตต์อาวค่ะ รองรับการชาร์จไฟฟ้ากระแสสลับ AC ค่ะ สูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC สูงสุด 100 กิโลวัตต์ ตัวเลขสมรรถนะการเคลมจากโรงงาน อัตราเร่งอยู่ที่ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4.5 วินาที top speed อยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ชาร์จเต็มนะ วิ่งได้ 455 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นั่นเองค่ะ นี่แล้วเวลาปิดนะ เขาบอกว่าให้ปิดแบบนี้ลงมาเลย <laughs> อาจจะเบาไปหน่อยทุกคน มันยังไม่กรึบนั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะเข้ามารับชมค่ะ อยากจะมาทดลองขับค่ะ ก็สามารถมาได้เลยที่ Big C สุขาภิบาล 5 นั่นเองค่ะ กับ Riddara RD6 คันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูมด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับตัวกระบะรถไฟฟ้า 100% คันนี้กับ Riddara RD6 นั่นเองค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วย วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ